ตลาดโพชัยยามเช้าๆ ปลาหลาย อุ้ย ปลานิล ปลาน้อย ปลายอน อู้ย หอย แต่เช้าๆ 6 โมงเช้า 6 โมง 7 โมง วุ่นวายได้หน่อยหนึ่งเนาะ หนองคายนี่แหละ แต่ละตลาดก็เป็นจังซี่แหละ ครับ วุ่นวายได้หน่อยหนึ่งก็ของธรรมดา สับสนหน่อยหนึ่ง
ขายบ่เบิดคืนมา ผมได้ราคาเก่าให้
อ้าว ข้อยก็มาเลาะแต่เช้าดิ นี่แหละ มาได้เลาะๆ อยู่ทั่วเราหั่นแหล้ว
มื้อนี้แวะบ้านบ่ บ่ได้แวะบ่
ถามลาวก่อน
ฮะ
ถามลาวก่อน ข้อยบ่ฮู้
โอ้ย ยายปุ๋ยไปสิตายแล้ว
เออ ข้อยได้ยินแล้ว
บ่ได้ยินข่าว
นางอันนั้นเด้
นางใดบ่
มื้อคืนนี้เด้
ใครบอก
นางอีหยังก็ขายน้ำหวานหั่นนะ เออ เว้าให้ฟังแล้ว ฮู้หมดแล้ว ฮู้ว่าโชค ทั้งโชคดีทั้งโชคฮ้าย โชคดีแม่นทอนเพิ่นสิไปขอเมีย
เขียว เขียว เขียวแดงอย่างละลังเนี่ย เดี๋ยวกินแล้ว ไอ้ 15 นาทีค่อยส่งก็ได้เด้อ ครับ ได้
<laughs> ตักขาย25 บาท <laughs> เลือกเอาได้เท่าไหร่
เลือกเอาโล 50
แน่
ข้างล่างครับ
โอ้ เลือกเอาได้ยินบ่
เพิ่นบ่ให้เลือก เพิ่นให้ตัก
เข้าใจ ค่อยเข้าใจ เอาตัวตักขายค่อยได้อัน 2 โล 50 แล้วค่อยสิเลือกเอาอีก <laughs> เอาแบบนั้น เอาทุกรูปแบบ โอ้ย บักเขียบอีก โอ้ย ลืมเห็น บ่เห็นบักเขียบ
125 จ้ะ
บักเขียบให้ค่อยแด่ ค่อยเลือกให้ค่อยแด่ เอาจักน้อยหน่าเด้อ โอ้ย บักเขียบเด้ แม่ เจอกันอีกแล้ว มาจังได๋ นางตีบ ไปหานางตีบมัน ไปซื้อเครื่องอยู่แมคโคร แมคโคร เดิกเลย นอนโรงแรม
มันเบิดแล้วค่ะ อันนี้เบิดแล้วค่ะ องุ่นโลนึงหมดแล้วค่ะ โลนึง
อ้าว ว่าเบิดอีกแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
อันโล 50 หั่นน่ะ
แม่นแล้ว
โอ้ เจ้าจะขายดีปานนั้นเนาะ เอาตักขายไปซะนะ คันว่า
มันนี่ขายไหน
ตักขายให้แด่ซะนะ ให้ได้หลาย 25 บาท
120 จ้ะ
มาเทียบเลือกให้ค่อยแด่ โอ้ย แม่ค้านี่ก็ขี้ลึกเนาะ เบิดละเบิด เบิดละว่ายัง ผู้หนึ่งว่ายัง เลือกเอา
เจ้าค่ะ บักเขียบแม่ขายเบิดแล้วเด้อลูก
บักเขียบก็เบิดอีก
แม่
บ่เข้าใจเว้ย ข่อยขอเด้อ ข่อยเว้าก่อนแล้วดิ
เอาข่อยขายให้โลเดียว เอา 40 บาท
40 ร้านนี้อีก ร้านนี้อีก
อันนี้ 50 ลูก
เอา 50 นับไว้โลด ลองกอง โอ้ มีแต่เจ้าเดียวนี่วะ
แม่น พูดผลไม้ข้างในเต็มเลย
เจ้ากับพี่ลึกเนาะ เจ้าเหมาเบิด โอ้ย
อันนี้ 65 ไลฟ์สด
เอานี่มา ตักให้เลย ข่อยบ่เลือก
ข่อยปวดหัว
วะ
โล 2 ขีดจ้ะ
144 ค่ะ
เอา 2 โลพอเนาะ
เอา 3 โลก็ได้
ร้านข่อยมันคนหลายค่ะ ไลฟ์สดข่อยเมื่อย อันนี้ 3 โลลูก
เอา
พอแล้วเด้อ
เท่าใดรวมหั่นน่ะ
เอาเท่าไหร่ลูก เจ้าของไหม อันนี้เท่าไหร่
190 ค่ะ
เท่าใด 190
จ้ะ 190
50 บาท
50